สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาตรวจน้อยวันที่แปดก่อนไปรุ่นวันที่เก้าเนาะจ้ะเนาะเลขเขาหน่อยกู้ขอโทษขอไปลาจากกาชาติเป็นออกศูนย์แปดสองกับหนึ่งศูนย์ว่าสั่น เฉพาะจิตสามเจ็ดเก้ากับสองหกอันนี้ตรงหลักแล้วจะเด้อถ้าพี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้จะออกตรงหลักเออตรงน้อยแล้วจะเด้อของเฉพาะจิตเนาะจ้ะเนาะเป็นออกสามเจ็ดเก้าตัวนี้จ้ะ สี่ตัวหน้าที่เขาดีใจน้ำแล้วจะเด้อได้กินขนมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะปกติไปเขาอยู่เฉพาะจิตจ้ะตรงนี้เจ็ดเก้าวิ่งรูดที่เจ็ดจ้ะ วิ่งรูดที่สองเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดที่เจ็ดกับสองเพิ่นออกสองหกอันนี้ก็มีสองแปด สองแปดสองเนาะจ้ะเนาะ พิเศษเจ็ดสี่เจ็ดว่าสั่น ปกติไปเข้าเจ็ดสี่ไปเข้าตัวกลับแล้วจะเด้อของมันออกสี่เจ็ดของมันมาเป็นเจ็ดสี่เข้าวิ่งรูดอยู่ที่เจ็ดจ้ะเข้าตรงนี้ปกติสองแปดสองแปดเก้า วี ไอ พี สามหกห้าห้าเก้าบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าตัววิ่งรูดจ้ะเจ็ดกับสองตัวนี้อันนี้มีสองมีสองมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดมีสองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเข้าอยู่จุดนี้มีแต่เลขสองนี่ เอารุ่นต่อเนาะจ้ะเนาะเลขเบิ่นกะบอมา รุ่นต่อกันจ้าพี่น้อง รุ่นเบิงว่ามันจิมาบ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าแคปหน้าจอไว้ได้ตรงน้อยเนาะพี่น้องสองหกของเฉพาะจิต ของวันที่เก้าจ้ะอยากไปซีน้อยอยากไปกาซาดน้องก็ไปได้จ้ะเด้ออยากไปแต่ซีน้อยก็ไปซีน้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ศูนย์ได้หนึ่งได้เจ็ดเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้แปดได้สี่ได้หกแต่จริงอยาก อยากเอาเลขแปดมาไว้ตรงนี้พี่น้องแต่ว่าชอบศูนย์หลักสิบเพราะว่าชอบศูนย์มันเด่นกว่าหมู่เนาะจ้ะเนาะเอาศูนย์มาไว้ถ้าวิ่งรูดตรงนี้ชอบจ้ะวิ่งรูด บนล่างอยู่ที่ศูนย์กับแปดพันนะ มักแห้งได้ตรงนี้มักมักเลขตัวนี้แห้งนะพี่น้องเด้อแม่มลา หลักสิบหลักหน่วยของปกติอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้จ้ะหรือว่าไปซีน้อยก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จุดปลดล็อกปลดหนี้คือจุดนี้เข้าเก็ตเก้าเต็มเต็มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะแคปหน้าจอจ้าของวันที่แปดจะเข้าอยู่จุดนี้ล่ะเข้าอยู่ที่สองกับหกอยู่จุดนี้ล่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่งถ้าไปน้อยตัวน้อยจะบ่เปลียงเงินเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี จ้ะสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่เนาะจ้ะเนาะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยจะไปน้อยต่อน้อยจะเป็นแบบนี้อ่ะปกติลงพี่น้องปกติได้ศูนย์ได้แปดได้เจ็ด ได้ศูนย์ได้แปดได้เจ็ดว่าซั่นชอบตัวนี้ได้พี่น้องเลย หลักหน่วยได้สองสามสี่ สอง สามสี่เป็นหลักหน่วยจับคู่ได้เก้าคู่จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้แหละพี่น้อง เอาเอาปกติสูตรคำนวณมาจากเลขออกบนตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ หลักสิบชนจ้ะ ได้ศูนย์ได้หนึ่ง หลักหน่วยได้ศูนย์หนึ่งสอง เลขศูนย์หลายเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองเลขต่ำๆหลายมักได้ป่ะนี่มักจุดนี้กับจุดนี้ล่ะจ้ะชนกันอยู่ที่ศูนย์กับสองนี่ เอาตัวเบิ้ลจ้ะตัวเบิ้ลพี่น้องตาดีกันแน่มาจ้ะแปดแปด แปดแปดมาจากเฉพาะจิต ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งมาจากตรงนี้จ้ะศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็สิประมาณนี้เด้พี่น้องถ้าพี่น้องตาดีก็แนมเบิ่งว่าเห็นตัวใดเนาะจ้ะเนาะแม่มลาบ่เห็นหมดปานใด ตาบ่ดีพี่น้องยากมื้อใดก็ยากเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ก็สายบ่ายแล้วจ้ะ จะเอาลาวพัฒนาลงให้อยู่อ่านมื้อนี้ก็บ่ายจ้ะสายเพราะว่ายากเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องทักมาทางไลน์อยากได้สูตรเป็นของตัวเองก็ทักมาได้อจ้ะเด้อถ้าแม่มิลาว่าได้คอมเมนต์บ่หมายถึงว่าอ่านพี่น้องคอมเมนต์มาก็หลายคนนะจ้ะเนาะคอมเมนต์มาแม่มิลาว่าทักมาทางไลน์แน่จะเอาสูตรให้แม่มิลาก็ว่าดอกแล้วแม่ถามกลับขึ้นแม่มิลาถามกลับขึ้นในลาวเพิ่นบ่เอ้ยในในไลน์จ้ะ เพิ่นก็บ่ตอบจังซี้นะก็อยากรู้เนาะว่าผู้ใดเนาะทักมาจะเอาสูตรวิธีทำให้มื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดเอาเองไปจัดหนักจัดเต็มคือจุดนี้ล่ะพี่น้องจุดปลดล็อกคือจุดนี้กับจุดนี้แค่นั้นเอาประมาณนี้จ้ายังปังๆรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า